ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เติมสะดวกเติมไวต้อง
ฝนตกไหม
add ไลน์ไปที่ @richmanshop
ถูกไหม
ตอนนี้มีโปรโมชั่น
ที่นี่ตกแต่เช้ายันเย็น
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหน
ลงอีกแล้วเก็บผ้าไม่เสร็จเลย
สายเติมสายบวก สายแคมป์ add ไลน์ไปที่ @richmanshop ได้ อย่าลืม add ด้วยนะ
ผมสั่งกระตุกอ่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์ ติดเลย
ไปตายซะเถอะให้ตายเถอะ ตายเถอะไก่กา โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
แต่ตอนคนเยอะๆเราลงมาแรกน่ะที่หัวขมำน่ะปวดถึงน่ะ
มีคนเปล่า
โดนเขายิง โดนเขายิงฟรีอ่ะ
เอาดีกว่า
ไป
มาช่วยผมหน่อย
กันไหนนี่ ไปไปไป อัดขึ้นรถอัด อัดอัด
เดี๋ยว
ขึ้นขึ้นขึ้น
รีบไปไหนเนี่ย เก็บของยังไม่ทันแล้วเลย
บอกไปเรียนเพื่อนว่า เอาไปชนตัวเลยถึงตัวเลยเด้อถึงตัว
เก็บของไปให้เขาก่อน
มันอยู่ตัวเดียวน่ะในบ้าน
ปันแตกได้ เนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
ระวังนะระวังนะ
อยู่ไหนอ่ะ
มีสมองคุณปะ
นี่เป็น
วางวาง ระวังโดนบนเขา
วางอ่ะนี่เสียงระเบิดครับวะ
เย่
อาร์ตป๋าหมวยเดี๋ยวเลยวะ
ครับไปหมด
ต่อเข้าไป
อาร์ตไปโต๊ะ
มาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยรอยมีศพอ่ะ
มีคนอยู่ ระวัง
ไหนว่า
ไปขี่รถไป
อยู่ใน
อันนี้ไม่ใช่คนละตัว ใครปาระเบิด
ผมเอง
ไปเร็วหรือเปล่า
หมวก
ไปไปขึ้นรถไป
ได้แล้วไม่เห็นมีกล่อง
ไปขึ้นรถ
นี่มีใคร
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถดีกว่า อาบวกดีกว่า ไปครับ
ในอยู่ทางนู้น ใครมีสโคปบ้างผมขอ
นี่นี่ ที่เด็ดตัวโคสองใช่
スコープをください。
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เอาแบบว่าขับแบบชนตัวเลยจ้ะ เออชนบวกเลยไม่ต้องไปไหนเลยแบบขับแบบ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
前方に敵がいるよ。
เนี่ยอยู่บ้านนั่นแหละบ้านนั่นแหละ
เข้าไปแง่งเลยไหม
ไม่มีไง โม่คนไม่มีรถลอยหลังไหน
มันใส่กันอยู่
รถลอยหลังไหนได้นี่สายขวานี่
แตกหนึ่ง
เจ้า
ไม่นอก
อย่าไปนั่งครับ
เจ้า
มันโหลดยัง
ตรงนี้นี่มั้ง
前方に敵がいる。敵がいる。
สายจูครับสายจู ไม่น็อก
ไม่นอก
ระวังสายนะ มีตัวสายดา
อย่าอย่าอย่า
ขับรถชาร์จได้ปะ ไป
เข้าไปเลยมันเจ็บ ผมยิงหัวมัน
นอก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 
นอกแล้วขึ้นรถขึ้นรถ
ไป
แน่
มาร์คให้ได้มาร์คให้ได้ตรงไหน
前方に敵がいるよ。
ตรงนี้นอก
จังหวะนี้นะ
รถ
จังหวะที่เรากำลังจะไปชาร์จ
นี่นี่วิ่งมา
เอาบะเอาบะ
เสียบเจอบอท บอทมาไม่รู้ครับแตกไปดิ
อยู่ที่กัน
หัวแตก
ยิงบอ
นี่มี
AK คูณ2อะครับท่านผู้ชม โคตรโหด
ตายยัง
ไอตัวผมยิงยังไม่ตาย
ตัวนั้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
前方に敵がいるよ。
เนี่ยบ้านนั่นแหละ
ไปไปขึ้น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  ลงดี
ตัวไหน
มันอยู่นะ
เล็กตัว
โอเคมันต้องตัว
แตก
นายสงนายสง ชาร์จเลยชาร์จเลยไป
อยู่บ้านหลังนี่
จังหวะนี้ขับรถมาชาร์จครับท่านผู้ชม
นั่นแหละมันอยู่หลังบ้าน
อยู่บ้านหลังนี่
เข้าไปเข้าไปโค้งไป
ขับมาแล้วขับมาแล้ว
โค้งไปชนเลย
ผมไปผมไป
จอดปุ๊บ ยิงมั่ว
เอาแม่คนละครึ่งนี่นะ
ผมระเบิดไปนะ
เอาแม่คนละ1,500
เอาปุ๊บโอ้โห
โอ้ติดมาทันสมัครไว้แล้ว
โดนตูด
บนเขาบนเขา
ระวังระเบิดอีก
ของ
ตูดมาวางระเบิด
เฮ้ยใครปาระเบิดเข้าไปในบ้านวะ
เอาไปชน
ไม่ได้ใส่เขา
100
ระเบิด
โหลดไปแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวตัวไม่ได้
น็อกเฉย โดนระเบิดใครก็ไม่รู้
สมัครเลย
รถอยู่ไหนวะ เฮ้ยมีคน
อยู่ไหนวะ
บนเขาระวังบนเขา บนเขาสองตัว
เห็น
ขึ้นขึ้น
ดิน
มันเจ็บมันเจ็บ เจ็บหนักเลย
ดิน
ตรงต้นไม้อะต้นไม้เนี่ย
前方に敵がいるよ。
ขับชนได้นะ
ยืนยัน
ไม่น็อก ขับรถชนน็อกไปดิ เป็นยังไงเป็นยังไง
คือโหดเด้ขับรถชนเลย
คือตี้168
รถอยู่ไหนวะ
เฮ้ย มันอยู่ข้างหลังนี่อีกมันอยู่ข้างหลังนี่อีก
โดนเรา
โอ้อาร์ตไปไหนต่อวะ
ยาไม่มีด้วย
โอ้รถ
ขึ้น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  แม่ใครจะไปไหม
ไปได้ไปได้ ไปเลยไปเลย
เนี่ย
ชาร์จเลยชาร์จเลย
แต่แม่งเลย
มันยังอยู่จริง ยังไงวะ
เปล่าผมไม่มียา มีกระสุน
แตกหนึ่งแตกหนึ่งเหลือในวงเหลือในวง คิดว่านะ
ใจมีเลย
นี่หลังหินหลังหิน
前方に敵がいるよ。
หลังหินข้างหน้าเนี่ย นั่นเลยเลย คอยยิงนะผมระเบิดไปแล้ว โอ้ไม่ถึงว่ะ
ผมสโมกปิดเหรอ
ไม่มีใจใหญ่
เอออยู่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 เดี๋ยวหรอ
อยู่มันอยู่มันอยู่ ไปเขาพร้อมกันไหมเขาพร้อมกันไหม
ไป
ได้ยัง
ตายแล้วตายแล้ว
เก็บของเราดีของวงไปวงแดง
วงแรงแล้วมันเหลือน้อยเหลือแค่7ตัวเอง
ไม่ขึ้นกระตุก
ขึ้นรถขึ้นรถเร็วๆผมจะตายอ๋อ เร็วเร็วเร็ว
เรียกมันกระตุกว่ะ
ฮัลโหล
มันกระตุกว่ะ
ระวังสายยิงนะมีสายอยู่
เขาวงก่อนเขาวงก่อนความยาวก่อน
ดาวดาว
ดูนะ อ่ะ
เติมด้วยปั๊มหนึ่งปั๊มหนึ่ง
เอ้า ใครตาย
ผมนอกผมนอก
ผมไม่ไปกันนี่ผมนอกกันนี่
อยากนอนเลย
ลง
เช่าต้นไปก่อนเลย
ได้ ไม่ได้ไปเลยไปเลย
ลง เฮ้ยนนประมาณหมด
เอาหนียา
อยากนอนก็ไม่บอก
เดี๋ยวเอายากับผมเนี่ย
อ้าวเป็นไรง่วงนอนเหรอ
<laughs> ตายบูม ไอ้ศพผมมียาอยู่เอาเถอะ
จะได้วะ
โอ้ง่วงนอนไม่บอกเดี๋ยวเอ้ย
ปั๊ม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 ไม่ทันปั๊มก่อน
นี่ ทันไหมทันไหมทันไหม
ทันอยู่
นี่จะ
ทันอยู่แต่มันดักอยู่นะมันอยู่นักวง ยังเขาวงหลดมันจะได้หรอก
อยู่ในดอกเลย
เอาหินไปหิน ปั๊มยาปั๊มยา มันอยู่แล้วผมว่าอยู่บ้านทำงาน ลูกจอด
ตัวไกล คือจะห้าตัวว่ะเยอะละ
โอ้ไม่ทันครับ
เขียนไว้หนาเด้อ
นั่นครับรถไปด้วย
ขับรถหนีไปแล้ว
ครับพะวงตามดิ
จุดนี้ทำไงดี
เขียนไว้หนาท่านเขียนเอง
วิ่งตามไปเข้าวงสิครับ
ไม่ต้องห่วงครับอยู่ครบทีม
ท่านเขียนเป็นไหม
มันนะอยู่ครบทีม
มันไปดักวงในวงแล้ว ดักรอ
มีมอไซค์อยู่นะครับมอไซค์ไหมล่ะ ตรงกำแพงอ่ะ นั่นแหละมอไซค์เห็นตรงนั้น
เนี่ย
โอ้ควันขึ้นเลย
ไปวงบีบเราวงบีบเรา
พี่ตา
มาถึงช็อตสำคัญแล้วครับทีนี้ วิ่งมาปุ๊บมาปุ๊บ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 
รหัสอะไรเมื่อกี้
แตกหนึ่ง
122 070
แตกหนึ่งครับท่านผู้ชม
122070
1 vs 4
เอาบอลเสียงเขาวง
122070 เอาของท่านได้
เขาวงนี่แบบนี้
มาปุ๊บมาสองแล้วครับ
เราตั้งทั้งสอง
เสียรถยอม
ยิงนัดเดียวลูดสอง
ปีหนึ่งเลย
เรียบร้อย โอ้ย
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
ได้
น็อกสอง
ม็อบม็อบ
เอาวะ
มาก่อน
นิ่งไว้นิ่งไว้เดี๋ยวตัวเดียวตั้งขวา
เดี๋ยวเว้ย เอาดิเอาดิ
เอาวะเอาวะ
เอาวะเอาไงทำไง
สมัครแอปเป๋าตังสำเร็จท่านสามารถเริ่มต้นใช้งานได้เลย
ชาร์จดิชาร์จดิมันเหลือตัวเดียวเนี่ย นกสามแล้วเนี่ย
ดอกสามนี่
ใช่ใช่เหลือตัวขวาน่ะกำลังช่วยเพื่อนมันอยู่
อ๋อจะเจอบอกนะครับ
จังหวะนี้ จังหวะชาร์จจังหวะซิทคอม
ของท่านสำเร็จแต่ของผมมันไม่สำเร็จ
ไม่น็อก
นี่แล้วก็นี่เราก็ไปธนาคาร
ไม่มีเลือดด้วย แตกหนึ่ง
ข้างใน
นิดเดียวครับท่านผู้ชม
โอ้ สวยสวยสวย
เหลือตัวเดียว
เกือบไปแล้ว
ใส่ไหนก็ได้ ใส่ไหนก็ได้
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกคืบ